สวัสดีค่ะ วันนี้ Trilingual Babies by Mama Jennifer ก็มาออกนอกสถานที่นะคะ ร้านเกาหลีชื่อดังชื่อร้านว่า Big Mama นะคะ ในเทียงบารูวันนี้เฟอร์มีนัดน้องคนไทยที่เพิ่งมาทำงานในสิงคโปร์นะคะ เขาย้ายมาจากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะว่าน้องเขาพูดภาษาอะไรได้บ้าง แล้วเป็นยังไงบ้างในการมาอยู่ที่สิงคโปร์คราวนี้ไปดูกันเลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ น้องเมย์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในร้านกันดีกว่า เพราะว่าข้างนอกร้อนเนอะโอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมาม่าเจนนิเฟอร์ก็อยู่กับน้องเมย์นะคะ ที่เมื่อกี้แนะนำไปหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเมย์ทำงานที่ไหนอะไรยังไงดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทำงานเป็น Developer อยู่ในบริษัท ไอ ที ค่ะ ก็เพิ่งมาทำงานได้ที่สิงคโปร์ได้ไม่นานค่ะ
แล้วน้องเมย์พูดได้กี่ภาษาคะ
ก็ตอนนี้พูดได้มีภาษาไทย อังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนิดหน่อยค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงพูดญี่ปุ่นได้ล่ะ
ก็คือก่อนก่อนที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะคุณพ่อแนะนำให้ไปเรียนภาษาที่สาม
อื
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเรียนวิศวะแล้วในไทยโรงงานหรือว่าบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าถ้าเรารู้ภาษาที่สามก็น่าจะเป็นผลดีกับเราเองก็เลยตัดสินใจเรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะ
ม แล้วเรียนภาษาอังกฤษจากที่ไหนคะ
ส่วนภาษาอังกฤษก็คือเรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆก็คือเรียนโรงเรียน bilingual แล้วพอมปลายก็ต่อเป็น
อืม
English Program ที่มัธยมวัดในหลวงค่ะก็
ค่ะ
พอจนมหาลัยก็เลยตัดสินใจเรียนเป็น international program ต่อด้วยก็เลยเรียนภาษาอังกฤษมาตลอดตั้งแต่อ่าเด็กๆแล้วค่ะ
อื ม แล้วการที่เมย์พูดได้สามภาษาเนี่ยมันช่วยอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างอังกฤษอะค่ะค่อนข้างสำคัญอยู่แล้วแต่พอเราได้ภาษาที่สามก็คือมีโอกาสมากขึ้นกว่าคนอื่นในเรื่องของการทำงานอย่างตัวเมย์เองก็คือไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาประมาณเกือบเกือบสามปีดังนั้นการที่เรารู้ภาษาที่สามอะค่ะก็เป็น
อืม
benefit กับเราเวลาเราสมมติอยากทำงานในอนาคตก็เป็นตัวเลือกไปอยู่ในประเทศที่สามได้มากขึ้น
ก็คือว่าการที่เรารู้ภาษาญี่ปุ่นก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อย่างน้อยให้ให้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อืมแล้วมีอะไรจะฝากน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าอยากเรียนภาษาที่สองภาษาที่สามอะไรบ้างไหม
ก็จริงๆแนะนำให้มีภาษาที่สามติดตัวไว้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะก็อย่างน้อยเวลาเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปทำงานไปเรียนต่อก็จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะอืมแล้วก็ถ้าถ้าอย่างมาม่าเจนนิเฟอร์สอนลูกได้แล้วก็พวกเราเองเองมาม่าเจนนิเฟอร์พูดภาษาจีนได้เมย์ก็พูดญี่ปุ่นได้ก็เป็นโอกาสที่ดีและคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำได้ค่ะ
อืม ลองพูดญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยได้ไหม
いや、ちょっとだけ話せます。
<laughs> ว่าอ่า日本のもの何を好き
あ、私は、えー食べ物が大好きです。
食べ物
はい。
何も好きですですか
いやいや、納豆は嫌いです。でも、
納豆嫌いどうして
はい、でも、じゃあ、ちょっと、それは嫌いです。でも
ว้าว น้องเมย์พูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องแคล่วแล้วก็เก่งมากเลยนะคะすごいน้องเมย์คะแล้วเวลาคนญี่ปุ่นจะทานข้าวเราต้องพูดว่าอะไรนะ
เขาก็จะพูดว่าอิตาดากิมัส
いただきますโอเคก็คือมีพวกแบบว่าหมูไก่ปลาอะไรเงี้ยติดเว้ย <laughs> ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มียิ้มเกษตรไม่มียิ้มกสิกรนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะมีการพูดว่าอะไรคะ เวลาเราทานข้าวเสร็จ
จะพูดว่าごちそうさまでした
ごちそうさまでしたอ่าก็ごちそうさまでしたขอบคุณ
ありがとうございます。ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์ ก็เดี๋ยวถ้าคราวหน้านะคะเฟอร์มีคนที่รู้จักแล้วก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องภาษาได้นะคะเฟอร์ก็จะเชิญมาสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าถ้าใครอยาก feature หรือว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับภาษากับมาม่าเจนนิเฟอร์ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือ inbox มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ